เอานม แล้วก็เอา น้ำแดง แฟบ ยาสระผม สบู่
บอล
บอล
ครับ
แล้วเนี่ย
แจ๊ด
แจ๊ด
ครับ
นี่ใคร
กิ๊บ
โอ้รู้จักกิ๊บด้วยอันนี้ใครอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ ไวยพจน์
อ๋อได้ป่ะพ่อได้
ไวยพจน์ เนี่ย
โรเล่
โชเล่ครับ โชเล่มีหนวดด้วยโชเล่ ออสอยู่ไหนแล้วตอนนี้ออสอยู่ไหนแล้ว
ปั๊มนี่ปั๊ม
ปั๊มไหนเมื่อกี้ทำไมผมไม่เห็นเลย
ไหนกระจกกระจกนี่ไง
กระจกไหน
อ้าว แล้วจะ พ่อคนนะ
เอาแล้วทำไมออสไม่มานอนขวางรถอู๋ไว้เลยอ่ะ
เอามาอ่ะ
เอาอู๋จะได้เห็นไงว่าออสมา
ปากดีโอ้
อย่าลืมซื้อขนมมาฝากอู๋นะ
ได้
อะไรนะเมื่อกี้อู๋สั่งขนมอะไรไปมั่ง น้ำส้มกับอะไร เลอะไรอีก
ไม่มี
มีสิ ไส้กรอกด้วยไส้กรอก ใช่ไส้กรอกนะ ไส้กรอกแล้วก็เอานม
ได้
แล้วก็เอา น้ำแดง แฟบ ยาสระผม สบู่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ซื้อมาให้อูด้วยนะ ซื้อมาให้อูด้วยนะ ยาสระผมยาสระผมสบู่แปรงสีฟันยาสีฟัน
ไก่ต้มน้ำปลา
ไก่ต้มน้ำปลากล้วยหอม น้ำส้มเล
โอ้เยอะเลย
ลืมเลย ทำไมลืมได้ไงอ่ะ ลืมได้ไงอ่ะ มาไหนอะไรยังไม่เห็นเลยเนี่ย
นั่งรถพ่อปะล่ะพ่อดี นั่งรถพ่อเปล่า คิดถึงเหรอ ใส่แมสด้วยแมสมา แมสลูกอ่ะแมสอ่ะ
แมสอยู่นี่ไง
ใส่ที่ลูกใส่ที่ ใส่ ใส่เลย เอานั่งหน้าเลยนั่งหน้าเลยไป รัดเข็มขัดด้วยรัดเข็มขัดด้วยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งปิดดิรัดเข็มขัดก่อนเดี๋ยวพ่อเอานี่ทิ้งก่อนแฟ
แพ้เนี่ย
กาแฟพ่อกินกาแฟเนี่ย ไม่รู้สิ
พ่อจ๋า
จ๋า คิดถึงพ่อเหรอ
ได้ถึงพ่อ
โอ้โห
ดังกับพ่อดังพี่โอ๋ดีกว่า
เอาแมสไว้พ่อดิ
ใส่พ่อนะ
เพิ่งใช้เนี่ย เพิ่งใช้เนี่ย ไปไหนเนี่ยวันนี้จะไปไหนเนี่ย
อ๋อ กินข้าวจุบะ
กินข้าวบ้านใครนะ
จุบะ
โอบะ
ครับ
โอบะคนไหนรู้จักป่ะ
เมียกับเมียเมียบ่า
อ๋อเมียโอบะแม่เล็กอะดิ
ไม่แยกอ่ะ
แม่เล็ก
อะไรเนี่ย
ที่ทำกับข้าวไง
ได้
ทำกับข้าวอร่อย
อร่อย
โอ้ไม่ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจไม่อยากร่วมคันกับออสไม่อยากนั่งกับออส
ทำไมอ่ะโอ้
เบื่อ ให้ซื้อเมื่อกี้ให้ซื้อสั่งให้ซื้อของก็ไม่ซื้อ
ซื้อมาเปล่าลูก
ลืม
ลืมเหรอโอเคไม่เป็นไรลืมไม่เป็นไรกินซาลาเปาเนี่ย
ไหน
นี่ไง
อ๋อ
ไม่ต้องกิน
อร่อยอร่อยเนี่ยซาลาเปาเนี่ย
ไม่ต้องกินหรอกให้ซื้อของอะไรก็ซื้อให้ไม่ได้สักอย่างหนึ่ง
ซาลาเปากำแพงแสนอร่อยมาก นี่ไหนเนี่ยดูยี่ห้อกัน
เมื่อกี้อูสั่งให้ซื้ออะไรนะ ฮะ เมื่อกี้อูสั่งให้ออสซื้ออะไรนะ
งอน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 
งอนใคร
พี่โอพูดเล่น
อุ้ยยุงอ่ะกินเข้าไป
โอ้ย
โอ้นี่ยังไง
ไร้เข็มขัดยัง
ได้ละโอ้ มา
เออเขาได้ยินคงได้ยินหรอก
อร่อยแล้ว
อร่อยอาบ้าเดี๋ยวพ่อเปิดให้
ไม่เอาไม่ไม่เอานี่มาให้
ไม่หิวเหรอ
เดี๋ยวจะแพ้แล้ว
อ๋อกินกาแฟแล้ว
กินกาแฟมาแล้ว
กินกับใครอ่ะ
พ่ออ่ะ
เฮ้ยนี่รถอู่ปะเนี่ย
ใช่ดิ
แล้วใครขับมาดูดิ
ไม่อยู่
ถามได้ใครขับมา
ถามมาวะ
เฮ้ย ดีใจดีใจ ดีใจว่ามานั่งคันนี้
ดีใจ
ดีใจ
เอ้า แกไม่ซื้อไส้นี่มาไส้หมู
มีมันมีหลายไส้จานเอามาหลายไส้
นะ
อี
เอ้ย
นี่
อะไรอ่ะ
กา
เอาแล้วที่ภาษีซื้อให้ไปไหนอ่ะ
นู่นรถ
แล้วทำไมไม่ใส่เรือนนั้นน่ะ
หนัก
งั้นเดี๋ยวอูมาใส่นะ
ไม่ได้หนัก
ให้อูเลยป่ะ
ไม่ได้หนัก
ก็นั่นแหละว่าไม่ใส่ก็มาให้อูใส่ดิ
ได้ดิ
ได้ป่ะ
ได้
โอเค
ไอ้นึก ไป
นี่อยากมานั่งคันนี้มากเลยเหรอทำไมอยากมานั่งคันนี้
คิดถึงอู๋อ่ะ
คิดถึงทำไมอ่ะ
คิดถึงมากอ่ะ
<laughs> ไม่มีเพื่อนเล่นนะเด็
ใช่
ใช่
ไม่เล่นกับแม่
เออ
เย็นหนึ่งก็อะไรแต่แม่เย็นนี่ก็โอ้โหไม่เย็น
อ๋อ
มันก็ไม่เย็นจริงจังเลยดิ
ใครติงตอง
โอ้ยยังไง ไอ้
เอ้ยไอ้เสื้อสวยใครซื้อให้เนี่ย
ไปบอกอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้ใครซื้อให้
พ่อ
ไม่ใช่
ตัวนี้อู่ซื้อให้
โอ้โห บิวมาให้
เออ
ลืมมาดิ
ลืมเลย
โอ้ทีหลังไม่ต้องเอาอะไรแล้วไม่ซื้ออะไรให้แล้ว ซื้ออะไรให้ก็ไม่เคย ได้มีคุณค่าเลย
นี่เราไปจังหวัดอะไรเนี่ย
ฮะ
ไปจังหวัดอะไร
ไม่อยู่
เอ้า
อ๋อ
เอ้ารถอู่พังแล้ว ข้างหน้าพังแล้ว
ยังไง เล่นทำไมอะไหนฮะ
รถเก่าอะดิ
โอ้โห
โอ้โห รถเสียแล้วออส
นี่บันไหนหนา
<laughs> รีบไปไหนอะเราอะรีบเขาไม่ได้รีบเขาเสีย
รถก็พัง
เออ
เอาลงมาช่วยเขาเข็นรถได้ป่ะ ได้ป่ะ ไม่เอา
เราไปช่วยเขาหน่อยทีคนขับเขาแก่แล้ว
โอ้
ออสขับเป็นมะล่ะ
โอ้
ออส
โอ้
ออส
โอ้
ออส
เอ้ย
เอ้ยใต้ดาวพลอยใช่เจอ
นี่มหากรรมตลก ไหนพ่อสีคนไหนอ่ะ
นี่ไงไปฉี่
ชี้เนี่ยมานี่ชี้นี่
เอามา
ไหนพ่อสี
นี่ไง
อ๋อนี่พ่อสี
ใช่
ไหนอันนี้ใครอ่ะ
ตุบะ
ฮะ
ตุบะ
ตอนนี้นี่ มองเห็นไหม
เนี่ยตุบะ
ชื่ออะไรนะ
ตุบะ
โอบะ
ครับ
แล้วเนี่ย
บอล
ฮะ
บอล
บอล
ครับ
แล้วเนี่ย
แจ๊ด
แจ๊ด
ครับ
นี่ใคร
กิ๊บ
โอ้รู้จักกิ๊บด้วยนี่ใครอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ ไวยพจน์
อ๋อได้ป่ะพ่อได้
ไวยพจน์ใครอ่ะ
เบิร์ด
เบิร์ด
ครับ
ตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
อะไรนะ
ไม่ไหวแล้ว
ไปสวรรค์แล้ว
ครับ นี่
ใครนี่ใคร
นุ้ย
นุ้ย
ครับ
เดี๋ยวก่อน
ได้แล้ว มึงให้ดู
เดี๋ยวดูก่อนนะ
ได้
เด๋ออยู่ไหนเด๋อ
เด๋อยังไง
อ๋อเด๋อ
เนี่ยโยง
นี่ใครนะ
โยง
อันนี้นอง
ครับ
อ๋อ
นี่ ครับครับ
แล้วดูนะ
ไม่รู้
ไม่นี่เดี๋ยวพ่อชี้ให้
พ่อครับ
ฮะ
พ่อครับ
พ่อคอม
ครับ
อ๋อ อันนี้ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ยเนี่ยพ่อชี้ให้เนี่ยใคร
หน่วยกับเขาเนี่ย
หนวดขาวๆอ่ะใครเนี่ยใครอ่ะ
เป็นบอลบอลเป็นบาว
ไม่ใช่ดูปากพ่อ
โรเล่
โชเล่
โรเล่
หัวและ
โรเล่ โรเล่นี่พระพุทธ
อ๋อนี่ใครนะ
พระพุทธ
อันนี้พ่อไวพจน์
ครับ
แล้วไอ้คนล่างเมื่อกี้
แล้วเนี่ย
ไหนโรเล่
โชเล่ ไอโชเล่มีหนวดด้วยโชเล่
นี่
อันนี้ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ดูปาก
รถ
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 นี่ใครอ่ะ
รถ
รถใครอ่ะ หยอง นี่ใครอ่ะ
โน
นองอ่ะ แล้วนี่ใคร
โน
เนซ่าแล้วเนี่ย ต้องเน่ง
ต้องเน่ง คนเก่งคนเก่ง นี่ผู้ฉี
เอาไหน
นี่ไง
เอาอย่าชี้เลยคนไหนชื่ออะไรชื่ออะไรชี้เลย
แม่ผู้ฉี
พ่อสี
นุ้ย
หนุ่ย
เบิร์ด
เบิร์ด
ได้
และชี้ไปอีกคนนึงเนี่ย
บอล
บอล
แจ๊ด
แจ๊ด
โอบะ
โอบะแล้วเนี่ย
ยิบ
พ่อเด๋อ
มาเจ๋อนี่นี่มาเจ๋อ
โอเคแล้วนี่ใครนี่ใคร นี่ใคร
คุณโยง
ฮะ
คุณโยง
โยงครับ
ฉันอยากจะลืมมันยังจำก็มันลืมไม่ได้แต่เธอจำได้ครั้งหนึ่งจะไม่ลืมง่ายๆเธออย่าลืมจำฉันเอาไว้ให้ขึ้นใจ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเอาไว้และโปรดกดไลค์ ตอนนี้